2-3 วันนี้ก็ พยายาม ดูมันอย่างที่มันเป็นนะคะว่ามันจะเกิดความรู้สึก ชอบใจไม่ชอบใจหรือว่าความทุกข์อะไรก็ รู้สึกว่า คือพยายามอะไรก็ไม่ได้ หยุดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ก็ช่างมัน ก็ช่างมันอยากไม่อยาก คือทุกข์นะใช่ไหมหรือว่าไม่หยุดก็ช่างมันจะอยากจะหยุดก็ช่างมันก็เลย แต่มันก็มีหลงไปคลุกไปหมกมุ่นครุ่นคิดอะค่ะแต่ว่าพอ คิดไปคิดมาก็ช่างมันไม่ มองมันอย่างที่ว่ามันเป็นเงี้ยมันอยากเป็นอะไรก็เป็นไป เพราะว่า ทำอะไรก็ไม่ได้อะค่ะ อยากจะหยุดก็หยุดไม่ได้ ทำก็ผิดเหมือนกัน หยุดก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถูกก็เลย ไม่เอารู้ก็ ช่างมันนะคะ แล้วก็เห็นว่าทุกครั้งทุก ถ้าจะทุก อาการที่รู้เนี่ยมันมีเราไปรู้ตลอดเลยอะค่ะ ก็ แต่รู้ว่ารู้แล้วเนี่ยมันมีแต่มันมีเราอยู่ตลอดเวลาที่ไปรู้อะไรมันก็จะมีเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้สึกว่าก็แค่รู้มันเพราะว่าจะไป ทำลายความเป็นเรามันก็ไม่ใช่เพราะมันก็เป็น สิ่งปรุงแต่ง เป็น ความรู้สึกเป็นเราก็ ช่างมันมันก็เห็นมันเป็น สิ่งที่มันเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ก็เห็นว่ามันจะมีตัวเราไป มีส่วนไปพยายาม ไปมีส่วนตลอดไปรู้ไปอะไรค่ะก็ แต่ก็อย่างที่ก็กลับมาคิดว่าหยุด พยายามจะหยุดก็ไม่ได้ก็เลยไม่ พยายามดูไปอย่างที่มันเป็นนะคะ ก็ ผิดก็ช่างมันอะไรเงี้ย ก็แต่ก็ยังมีการช่วยเหลือตัวเองอยู่แต่ก็รู้สึกว่าก็ ก็ มีการ มีช่วงที่ ปล่อยมันนะคะมันอยากเป็นไงก็เป็นขึ้นมาบ้างนะคะ
มันนิดเดียวเนี่ยในการทำความเข้าใจอีกนิดหนึ่ง ที่เต้ยบอกว่าเดี๋ยวเราก็ หลงไปร่วมเล่นหลงไป คลุกเข้าไปคลุก ก็ มีความรู้สึกว่ามีการช่วยตัวเอง ยังมีการช่วยตัวเองต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวก็มันก็รู้เท่าทันความหลงว่าช่วยตัวเอง เดี๋ยวก็เผลอๆก็มีตัวเราเข้าไปคลุก หรือว่าตัวเราไม่คลุก ความจริงตรงนี้มันต้องมีปัญญาที่ละเอียดขึ้นไปอีก ขั้นสูงสุดขึ้นไปอีกคือ ไม่ว่าทุกขณะปัจจุบันน่ะจะมีตัวเราเข้าไปคลุกมีความรู้สึกว่ามีตัวเราเข้าไปคลุกมันก็เป็นสังขารปรุงแต่ง จะมีหลงว่ามีตัวเราเข้าไปทำอะไรมันก็ เป็นสังขารปรุงแต่ง หรือแม้แต่จะมีความรู้สึกว่าตัวเราไม่เข้าไปคลุกกับอะไร หรือตัวเราไม่เข้าไปมีอารมณ์อะไร ในความรู้สึกว่าเป็นเราเราตัวเราล้วนแต่เป็นสังขารปรุงแต่งทั้งหมด ตรงนี้สำคัญมากเลยเพราะว่า มันแตกต่างกันมากเลยระหว่าง ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นสังขารปรุงแต่งทั้งหมดตัวเราไม่มี มันก็จะกลายเป็นวิสังขารที่ไม่มีตัวตน แต่ถ้าเราพยายาม ช่วยตัวเรา แล้วเราไม่เห็นว่าไอ้ที่พยายามช่วยตัวเรามันก็เป็นสังขารปรุงแต่งมันจะเกี่ยวจะช่วยตัวเราพยายามช่วยตัวเราอย่างไงก็มันเป็นสังขารปรุงแต่งเพราะตัวเราไม่มี มันจะมี ตัวดูดเข้าไปตัวเราหลงเผลอดูดเข้าไป หรือตัวเราพยายามไม่ถูกดูด หรือตัวเราจะเป็นตัวอิสระลอยเด่นเป็นอิสระ สิ่งเหล่านั้นก็เป็นสังขารปรุงแต่งหมดไม่ใช่ตัวเรา เพราะว่า ตัวเราไม่มีมีแต่ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งกับธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่ง ธรรมชาติมีแค่สองธรรมชาติคือธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งกับธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่ง ธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งมีแต่ความรู้ก็ไม่มีกิริยาอาการอีกมีแต่ความรู้ ก็ไม่ใช่ว่าไปไล่รู้อาการ มีแต่ความรู้ว่า ทุกกิริยาอาการที่มันไหวตัวได้กระเพื่อมได้มีกิริยาการมีความรู้สึกยังไงก็ตามก็มันก็เป็นสังขารฝ่ายปรุงแต่งหมด ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่มีใครเข้าไปยึดถือไม่มีใครเข้าไปเสวยไม่มีใครเข้าไปรองรับ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง ที่เต้ยบอกว่า เราไม่รู้จะทำยังไงก็เราทำอะไรไม่ได้ เราเลยต้องปล่อยมัน ปล่อยมันเป็นไปอย่างที่มันเป็น เพราะเราไม่รู้จะทำไงเพราะว่าเราทำอะไรมันไม่ได้ คำพูดอันนี้มัน แสดงถึงในความรู้สึก ลึกๆในใจเราว่า เราเนี่ยมีตัวตน มีตัวตนมีตัวตนของเราเรามีตัวตนมีตัวตนของเรา เราทำอะไรมันไม่ได้ เราเลยต้องปล่อยวางมัน ปล่อยมันไปอย่างที่มันเป็น แต่ความจริงอ่ะเราไม่มีหรอกตัวตนของเราไม่มีตัวตนของเราเลย จึงไม่มีใครจะต้องยอมมันนะคือ ยอมให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นโดยที่เหมือนกับไม่ยินยอม เข้าใจไหม มันเหมือนกับไม่ยินยอมเลย คือแต่ต้องยอมมันก็ไม่ยอมแต่ก็ต้องยอมให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นเพราะว่าทำอะไรกับมันไม่ได้ แต่กับเรามีความรู้สึกใหม่ว่า ตัวเราไม่มีเลยไม่มีตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นมันจะเป็นยังไงมันก็คงเป็นอย่างที่มันเป็นเพราะตัวเราไม่มี กับที่เรามีความรู้สึกว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆเราต้องยอมให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นไม่เหมือนกันนะอันนี้ ในใจของตัวลึกๆที่พูดไป อยู่สองสามประโยค ว่าบางทีก็มีตัวเราเข้าไปร่วมเล่น ที่เราไม่รู้จะทำยังไงมันเป็นอย่างนี้อย่างไรอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้ทำไงกับมันก็ต้องยอมให้มันเป็นอย่างนี้มันเป็น หรือว่ามีคำพูดประโยชน์อื่นนี่ก็ลักษณะแบบเดียวกันเนี่ยคือในแสดงว่าในใจลึกๆมันมีตัวเราอยู่ ในใจลึกๆ ตัวนี้ถ้ามีรู้สึกว่าในใจลึกๆมีตัวเราอยู่ มีเราเป็นตัวเป็นตน มีตัวตนของเราอยู่ในขันธ์ห้านี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าไปยึดถือเอาขันธ์ห้าร่างกายจิตใจเนี่ย เป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรา และไม่มีตัวตนของเราอยู่ในขันธ์ห้านี้ อยู่ในร่างกายจิตใจนี้ แต่เรากลับมีตัวตนของเรามีตัวเราอยู่ในร่างกายจิตใจนี้มีตัวเรา เราเลยมีความรู้สึกว่า เราจะต้องช่วยตัวเราจนสุดความสามารถเราทำอะไรกับมันไม่ได้เราเลยต้องปล่อยมันบางทีเราก็มีสติเผลอไปแล้วเราก็เลยลงไปคลุก เราพยายามจะช่วยตัวเราให้ไม่ลงไปคลุกไม่เข้าร่วมไปผสม ไอ้ที่เราพูดทุกอย่างเนี่ย หรือเราปฏิบัติอยู่เนี่ยในทุกขณะปัจจุบันมาแสดงถึงความที่เราเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นอวิชชาคือเรากลับไปรู้สึกว่า ในขันธ์ห้าเนี่ยมีตัวเรามีตัวเราเป็นตัวเป็นตนอยู่ในขันธ์ห้านี้ หรือเอาขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวเราเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรา ถ้าเราเห็นว่าขันธ์ห้าเนี่ยคือร่างกายจิตใจเนี่ย ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเราและไม่มีตัวเราอยู่ในขันธ์ห้าเนี่ย มีแต่ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งกับธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งที่มีแต่ความรู้ รู้ว่าตัวเราไม่มีตัวตนของเรา แล้วก็สังขารทั้งหมดไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่มีตัวเราอยู่ในขันธ์ห้า มันก็เลยมีแต่สังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้นเองแล้วก็ดับไปเองเกิดขึ้นเองแล้วดับไปเอง ไม่ว่าจะถูกใจไม่ถูกใจไม่ว่าจะมีสภาวะเป็นอย่างไรไม่ว่าจะมีรู้สึกว่ามีตัวเราไปร่วมมีตัวเราจะต้องพยายามทำอะไร หรือตัวเราจะต้องวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยอะไร ทำความเข้าใจพยายามตรึกตรองทำความเข้าใจในทุกขณะปัจจุบัน ใจมันก็รู้สึกไปตลอดเวลาว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสังขาร เป็นสังขารที่เป็นสังขารไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วหายไปไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ถ้าอย่างนั้นสังขารทั้งหลายก็ คง เป็นไปอย่างที่มันเป็นจริงๆไม่มีใครต้องพยายามไปทนกับมันต้องพยายามที่ว่า ยอมปล่อยมันไปอย่างที่ไม่ค่อยจะยินยอมพร้อมใจนะ เข้าใจไหม เอาทวนหน่อยสิว่าเราว่าจะไงจะปฏิบัติยังไง
ก็
เข้าใจแล้วเราจะเห็นว่าเราจะปฏิบัติยังไงไอ้ของเก่าของใหม่ที่ก่อนที่จะฟังหลวงตาแล้วก็ฟังหลวงตาเสร็จแล้วเข้าใจแล้วเป็นยังไงแล้ว ของเก่าก่อนฟังขณะฟังและหลังฟังจบแล้วเป็นยังไงทวนใหม่
ให้เห็นว่าไม่ว่าจะ มีความคิดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งแม้กระทั่งความ รู้สึกเป็นตัวเราหรือว่าสิ่งที่ เราไปรับรู้ ทั้งหมดเนี่ยเป็นสังขารปรุงแต่งไม่มีเราอยู่มัน เพราะว่าเดิมแต่เดิมมันไม่มีเราเพราะฉะนั้น มันก็ไม่มีตัวเราที่จำเป็นที่จะต้องไปถูก กำจัดเพราะว่าเดิมมันไม่มีเราอยู่แล้ว ทุก งั้นถ้าเราไปปรุง ไปพยายามที่จะกำจัดตัวเราก็คือเท่ากับพยายามกำจัดสิ่งที่มันไม่มีซึ่งมันก็ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาสิ่ง ไปพยายามกำจัดสิ่งที่ไม่มีในเบื้องต้นมันก็เป็นการที่เราปรุงแต่งไปกำจัด สิ่ง ที่มันไม่มีซึ่งมันไม่ใช่ค่ะก็คือให้เห็นว่าทุก อย่าง เป็นสังขารปรุงแต่งความรู้สึกนึกคิดความรู้สึก ที่เป็นตัวเราหรือ มีความพยายามหรือสิ่งที่เราดิ้นรนขวนขวายหรือความรู้สึกต่างๆทุกมันให้เห็นว่า นั่นมันเป็นสังขารปรุงแต่ง ไม่ต้องไป ทำอะไรมัน
อย่างนี้แน่
ก็แค่ให้เห็น มันเป็นยังไงก็ให้เห็นเป็นไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ตัวเราไม่มีมันก็เลยก็ต้องเป็นแต่ สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีใครต้องไปทำอะไรกับมันได้ไม่มีใครพยายามไปทำอะไรกับมันได้แม้แต่ความพยายามจะไปทำอะไรกับสังขารทั้งหมด
ก็เห็นมันเป็นปรุงแต่ง
มันก็เป็นสังขารมันก็เป็นสิ่งปรุงแต่ง
นะคะปรุงแต่ง คือไม่ได้ต้องไปห้ามมันคือถ้ามัน จะทำอะไรขึ้นมาขยับทำอะไรก็ให้เห็นว่าไอ้นี่มัน เป็นสังขารปรุงแต่งที่
ใช่
ปรุงแต่งจะช่วยเราจะวางจะอะไรก็แล้วแต่ โดยที่ไม่หลงไปร่วมกับมันด้วยใช่ไหมคะให้เห็นเฉยๆ
เดี๋ยว ตรงนี้ก็คลาดเคลื่อน โดยที่ไม่หลงไปร่วมกับมัน
ก็ไม่หลงไปร่วม หมายว่าเรา
ถ้าตัวเราไม่มีแล้วจะมีใครหลงไปร่วม และไม่มีใครไม่หลงไปร่วม
อ๋อถ้ามันหลงไปร่วมคือมันมีตัวเราเข้าไปแล้ว
ถึงแม้จะหลงไปร่วมมันก็เป็นสังขาร แต่ความรู้สึกว่ามีตัวเราหลงไปร่วมไม่มี แต่ความรู้สึกว่ามีตัวเราหลงไปร่วมเนี่ยอันนั้นเป็นสังขารปรุงแต่ง
ให้เห็น
แต่ตัวเราที่ไปร่วมจริงๆไม่มี
ไม่มี เพราะทุกครั้งที่รู้สึกเป็นตัวเรานะมันคือสังขารปรุงแต่ง
ถูกใช่ แต่ตัวเราที่ไปร่วมจริงๆไม่มี เพราะทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกมีตัวเราไปร่วม อันนั้นเป็นสังขารปรุงแต่งแต่ตัวเราที่ไปร่วมจริงๆไม่มี ไม่เช่นนั้นเราจะพยายามจะช่วยตัวเราให้ไม่ไปร่วมปรุงแต่ง
มันเป็นสังขารที่
มันจะเป็นสังขารซ้อนสังขารคือมีตัวเราไปร่วมก็เป็นสังขารเราพยายามจะช่วยตัวเราให้ไม่ไปสังขารก็เป็นสังขาร
ตัวเรา
ไม่งั้นจะหลงสังขารเนี่ยหลงเล่นสังขารตลอดเลย
หลงซ้อน
ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่ท่าน เขียนไว้ในขันธวิมุตติสมังคีธรรมะว่าสิ้นสังขารมีธรรมที่มั่นคงนี่แหละคือองค์ธรรมเอกวิเวกจริงถ้าเรายังไม่เข้าใจตรงนี้เราจะหลงเล่นสังขารตลอดเวลาเลย เอานี่ไปแจกจ่ายกันนั่งนั่นนะ เอาเนี่ย เพียงเราเข้าใจด้วยใจของเราแค่นี้นะ เพราะตัวตนของเราไม่มีเราไม่มีตัวตน ไม่ได้พยายามไปทำอะไร เพื่อให้เราไม่มีตัวตน แต่ตัวตนของเรามันไม่มีแต่แรก มันมีแต่ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งกับธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งธรรมชาติมีแค่สองอย่างนี่แหละ ธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งได้เรียกว่าสังขาร ธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งไม่อาจปรุงแต่งได้เรียกว่าวิสังขาร ธรรมชาติมีแค่นี้เอง นั้นตัวตนของเราอ่ะ ไม่มีตัวตนของเราแต่แรกทั้งในธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งและธรรมชาติฝ่ายไม่ปรุงแต่งไม่มีตัวเราไม่มีตัวตนของเรา ถ้าเราเนี่ย ชัดเจนในใจของเราตลอดเวลาอย่างเนี้ย ภายในใจของเรามันเป็นอย่างไรก็ตาม มันก็คงเป็นอย่างที่มันเป็นจริงๆมันไม่มีใครต้องไปทำอะไรกับมัน ไม่มีใครเลยต้องพยายามที่จะ ดึงตัวเราออกจากมันหรือพยายามจะช่วยตัวเราให้มันไปติดอะไร หรือว่าพยายามจะช่วยตัวเราให้ออกมาจากอะไรให้ออกมาเป็นอิสระ คือตัวเรามันไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่า ถ้ามีความรู้สึกว่ามีตัวเราขึ้นมามันก็เป็นสังขารปรุงแต่งทั้งหมด ส่วน ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งมันไม่มีอะไรเลย มันมีแต่ความรู้ว่า มีแต่สังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้นและสังขารทั้งหลายที่ดับไป ถ้าอย่างนี้ทุกขณะปัจจุบันนะทุกขณะจิตปัจจุบัน มันมีกิริยาการอะไรก็ตามเนี่ย มีสภาวะธรรมอย่างไรมีกิริยาการอย่างไรก็ตาม ก็มันคือธรรมชาติเลยคงเป็นไปอย่างที่มันเป็นตามธรรมชาติไม่มีใครไปเสวยไม่มีใครไปยึดถือไม่มีใครไปแทรกแซงไม่มีใครพยายามไปทำอะไรกับมัน ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นแต่สังขารแสดงขึ้น มาตามความเป็นจริงเลยในทุกขณะจิตปัจจุบัน ไม่ทราบจะเข้าใจไหม ชัดเจนไหม
คิดว่าเข้าใจค่ะ
ตรงนี้ไม่อยากให้ทุกคนผ่านเพราะว่า ตรงนี้คือหัวใจเลยที่จะพ้นทุกข์ไม่พ้นทุกข์ในขณะปัจจุบัน มันอยู่ที่ตรงนี้เลย อันตรงนี้สำคัญมาก ความเข้าใจคลาดเคลื่อนนิดเดียวเพียงแต่ว่า ความมีตัวเรากับความไม่มีตัวเราความมีตัวเราอยู่แล้วพยายามจะทำลายความมีตัวเรา กับความที่รู้สึกว่าไม่มีตัวเราอยู่เลยจริงๆมันเป็นที่ตัวเราไม่มีมาแต่แรก มันแตกต่างกันมากเลยที่ว่า กลางวันเนี่ย เราเดินไปได้ทั่วเลย ในบริเวณนี้ทั้งหมด พอตกกลางคืนเราเดินไม่ได้ เรากลัวผี เกิดผีมีตัวตนขึ้นมาในเวลากลางคืน พอรู้สึกว่าผีมีตัวตนในเวลากลางคืนเนี่ยกลางวันเดินไปได้ทั่วเลยพอตกกลางคืนมีความรู้สึกว่า ผี อาจจะมีในป่าแถวเนี้ย เลยเดินไม่ได้แล้วกลัวผี ถ้า สร้างความรู้สึกว่าผีมีตัวตนซะแล้วเนี่ย มันก็จะต้องสร้างกรรมวิธีทุกอย่างที่จะมาทำลายความกลัวให้หายคือทำลายความกลัวผีคือผีไม่มีตัวตน แม้จะท่องว่าผีไม่มีตัวตนผีไม่มีตัวตนผีไม่มีตัวตนแต่ความกลัวมันไม่หายแล้วเพราะว่ามันไปสร้างไว้แล้วว่าผีมีตัวตน งั้นถ้าเราไปอยากไปสร้างซะก่อนว่าเราเอามีตัวตน ก็เหมือนกับเราไปสร้างว่าผีมีตัวตน ต่อให้เราไปสร้างกรรมวิธีกี่กรรมวิธีมาทำลายความรู้สึกเป็นตัวเราไม่สามารถทำลายได้ ถ้าเราไปสร้างซะก่อนแล้วว่าผีมีตัวตน เราก็ต่อให้ท่องให้ตายต่อให้ ทำความรู้สึกยังไงก็ตายไม่สามารถทำลายความกลัวผีได้ นอกจากว่ามีปัญญา ก็แต่ว่ามันไม่มีมาแต่แรกแต่เราไปสร้างมันขึ้นมา ตัวตนของเราไม่มีแต่แรก แต่เราไปสร้างมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นพอเราไปสร้างมีตัวตนเราพยายามทำลายหาวิธีทุกวิธี ที่จะทำลายความหลง ความมีตัวตนของเรา ให้หมดสิ้นไปให้ได้ เพราะเรารู้ว่าความรู้สึกว่ามีตัวตนนั้นเป็นอวิชชาเราต้องทำลายอวิชชาคือทำลายความเป็นตัวตนให้ได้ พอเรามีความรู้สึกว่า สร้างความรู้สึกที่ผิดว่า อวิชชาคือเรามีตัวตนเราจะต้องทำลายความมีตัวตนให้ได้ พอเราไปสร้างผิดว่า ผีมีตัวตน เราจะต้องเอาหมอผีมาปราบเอาพระเครื่องมาคล้อง เอาน้ำมนต์มาขับไล่เอาอะไรสารพัด มาขับไล่ผีเพราะเราไปสร้างซะก่อนเลยว่าผีมีตัวตน ครั้นถามเขาว่าตั้งแต่เกิดมาเคยเห็นผีไหมไม่เคยแล้วมาอยู่นี่เคยเจอผีไหมไม่เคย ทั้งที่ไม่เคยเจอผีเลยตั้งแต่เกิดมาแล้วมาอยู่ที่นี่ก็ไม่เคยเจอผี แต่กลางคืนเดินไม่ได้เพราะว่าผีมีตัวตน ถ้าเราไปสร้างว่าเรามีตัวตนเราจะต้องหาวิธีกำจัดผิดๆมาทำลายความเป็นตัวตนของเรา ทำยังไงล่ะถึงจะให้ใจของเราเชื่อจริงๆว่าผีไม่มีตัวตนคือตัวตนของเราไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริงคือตัวที่เราเห็นรอบร่างเราเนี่ยเป็นตัวสมมุติอยู่ชั่วคราวที่สุดก็ดับไป ทำยังไงเราจะมีปัญญาเห็นจากใจของเราจริงว่าไอ้ร่างกายจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นอยู่ชั่วคราวไม่ช้าก็ดับไปหมดสิ้น ตัวตนของเราจริงๆไม่มี ถ้าเราไม่มีตัวตนซะแล้ว ตัวตนของเราไม่มีอยู่จริงแล้วเหมือนกับผีไม่มีตัวตน มันก็เดินไปได้ทั่วเลยเนี่ยไม่กลัวผี นั้น ถ้าเราไม่มีตัวตนตัวตนของเราไม่มี ทุกสังขารปรุงแต่งไม่ว่าก็จะปรุงแต่งยังไง มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราเลย เพราะตัวเราไม่มีแต่แรกในใจเราเพราะฉะนั้นสังขารทั้งหลายที่ปรุงขึ้นมาในทุกขณะปัจจุบันมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราสักนิดเดียวเลยว่าจะทำอะไรให้ตัวเราเป็นยังไง นั้นสังขารจะปรุงขึ้นมาอะไรในทุกขณะปัจจุบัน มันก็ไม่มีใครไปทำอะไรกับสังขารนั่นเพราะสังขารก็คงเป็นสังขารไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยเพราะตัวเราไม่มี แต่ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเรามี เราจะต้องพยายามไปช่วยตัวเราโดยทุกวิถีทางจะทำยังไงกับสังขารที่เกิดขึ้น เอ้าเราหลงไปอีกแล้วเอ้า เราไม่รู้ตัวทันอีกแล้วเอ้าเราหลงอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวเราปล่อยวัดเดี๋ยวเราก็จะหลง เราจะต้องช่วยเราสารพัดจะช่วยเลย
แต่ อย่างเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเราก็เชื่อไปแล้วคือเชื่อไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยมีที่เรามีอวิชชากันมาทุกคนก็คือ มันเชื่อแล้วมันก็รู้สึกด้วยว่ามัน มีไปแล้วหมายถึงว่ามันมีความเคยชินกับความรู้สึกเนี้ยว่ามันมีทีนี้ ถ้าความรู้สึกเนี้ยเราก็มองมันเป็นแค่ว่าความรู้สึกเนี้ยมันก็เป็นสังขารปรุงแต่ง
ต้องเลย
แล้วเราก็แค่ไม่เชื่อมัน
เราเชื่อว่ามันเป็นสังขาร
ค่ะเราไป
แต่เราไม่เชื่อว่าเป็นตัวเรา
ค่ะแต่ว่า
แต่มันแม้มันไม่รู้สึกว่าเป็นตัวเราแต่เราเชื่อว่ามันเป็นสังขารมันไม่ได้เป็นตัวเรา
แต่ความ แต่ ให้ เชื่อว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยที่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวเราเนี่ยมันก็เป็นสังขารแต่เรา เชื่อมันตอนนี้แหละจะยังเชื่อมันอยู่บ้างไม่เชื่อมันบ้างแต่ว่าให้เหมือนกับ ระลึกว่าไอ้ความรู้สึกที่เราเชื่อตลอดเนี่ยมันเป็นสังขาร แล้วเราก็ คือจะบอกว่าไม่เชื่อมันมันก็ไม่ใช่สั่งได้แต่ว่า ให้รู้ว่าให้ เชื่อมันอีกครั้งทับสำทับไปว่ามันเป็นสังขารแล้วมันจะ ค่อยๆมันจะค่อยๆทำลายความเชื่อนั้นไปไหมคะหรือว่ามันจะ
ใช่ถูกต้องเขาเรียกโยนิโสมนสิการ คือ มีแต่สังขารเท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่สังขารเท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่สังขารเท่านั้นที่ดับไป นอกจากสังขารซึ่งเป็นทุกข์แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรตั้งอยู่ไม่มีอะไรดับไป เราเชื่อ แล้วเราก็เห็นอย่างเงี้ย เราก็เห็นจริงอย่างนี้ไปเลยในใจเราว่า ตัวตนของเราไม่มี อะไรเลยเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันโผล่มามีกิริยาการใดๆได้ไม่ใช่เราทุกอย่างเดียว เราคือความไม่มีตัวตนก็ได้หรือตัวตนของเราไม่มี เพราะฉะนั้นทุกอันที่มันมีกิริยาการขึ้นมาที่ผุดขึ้นมาในใจเราทุกขณะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อะไรก็ตาม เป็นสังขารทั้งนั้นมีแต่สังขารเท่านั้นหรือมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป เพราะอะไรพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรดับไป เพราะพระองค์ตรัสว่าสังขารทั้งหมดเป็นทุกข์ สังขารทั้งหมดเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้น จะกล่าวว่าสังขารมีแต่สังขารเท่านั้นที่เกิดขึ้นสังขารเท่านั้นตั้งอยู่สังขารเท่านั้นที่ดับไป นอกจากสังขารแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรตั้งอยู่ไม่มีอะไรดับไป หรือจะอาจจะกล่าวได้ว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรตั้งอยู่ไม่มีอะไรดับไป ตัวตนของเราไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้น สังขารทั้งหมดจึงไม่มีใครไปยึดมั่นถือมั่นอะไร แม้แต่วิสังขารซึ่งความไม่มีตัวตนก็ไม่มีใครไปยึดมันอีกว่า ไอ้วิสังขารเนี่ยเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราก็ตัวตนของเราเรารู้ไม่มีตัวตนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ความว่างเปล่าความไม่มีตัวตนก็คงเป็นความไม่มีตัวตนสังขารทุกอาการที่เกิดขึ้นจึงไม่มีใครไปยึดถือ ก็คงปล่อยให้มันเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับทุกขณะปัจจุบันไม่ว่าจะปรุงละเอียดปานใดก็ตาม ไม่มีใครเข้าไปยึดถือ นี่ถ้าไม่มีใครไปยึดถือเราจะเป็นยังไงทุกขณะปัจจุบันมันก็พยายามดิ้นรนค้นหา กุ๊กกิ๊ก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 วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยพยายามอะไรก็ตามกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่ถ้าเรารู้สึกทั้งหมดว่ามันเป็นสังขารทั้งหมดตลอดเวลาเลย มันก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายเลยแล้วก็เห็นอยู่นั่นแหละเป็นสังขารสังขารทั้งหมดอ่ะเป็นสังขารทั้งหมดเราไม่มี ไม่ว่าจะปรุงละเอียดปานใดหยาบหยาบปานกลางหรือละเอียดที่สุดเลยเป็นทุกปรมาณูละเอียดยังไงก็ตามเป็นสังขารทั้งหมดแหละ ทุกขณะปัจจุบัน มันก็ไม่มีใครยึดถือเลยตอนนี้ไม่มีใครไปยึดถือสังขารทั้งหมดเลย พอไม่มีใครยึดถือสังขารทั้งหมดแล้วจะเป็นยังไง
ไม่เป็นยังไง
ก็ไม่เป็นอะไรเลยทุกอย่าง ก็ว่างเปล่า เพราะธรรมชาติของความว่างเปล่ามีอยู่แล้ว กับความไม่ว่างเปล่าคือสังขารที่เกิดเกิดดับดับ เพียงแค่ไม่ไปยึดถือสังขารทั้งหมดทุกขณะปัจจุบัน มันก็เป็นความว่างเปล่า ของมันโดยอัตโนมัติซึ่งเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่สังขารก็ยังคงเกิดเกิดดับดับในความไม่มีอะไร เกิดเกิดดับดับในความไม่มีอะไรเกิดดับ ก็คงไปอยู่อย่างนี้ ทุกขณะปัจจุบันน่ะ ไม่ว่าจะสังขารหยาบสังขารละเอียดสังขารปานกลางสังขารที่เป็นกุศลอกุศลแม้แต่ก็ตามแต่แม้แต่กุศลหรืออกุศลนะ ทุกขณะ ปัจจุบันเลยอ่ะ ไม่มีใครเสวยไม่มีใครยึดถือเลยถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราไม่มีตัวตนของเรา เราไม่ต้องไปใช้ความพยายามไปทำอะไรเลยยิ่งเราพยายามใช้ความพยายามไปทำอะไรกลายเป็นเราหลงเป็นสังขารหมดเลยหลงเล่นเป็นสังขารหมด กลายเป็นมีตัวเราที่สังขารได้ ก็ตัวเราไม่มีแล้วอยู่ๆก็มีตัวเรา ไปเป็นสังขารเหยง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 พยายามทำอย่างนู้นพยายามดิ้นรนค้นหาพยายามจะให้อะไรเป็นอะไร